สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้นะฮะก็จะ มาพาคุณผู้ชมนะครับมา สาธิตนะครับการ ปักชำเนาะ ข้างหลังนี้ก็คือ ต้น ผักเชียงดานะครับ ซึ่งก็เป็นผักที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากนะสำหรับใครที่ มีน้ำตาลในเลือดเยอะหรือว่าอะไรต่างๆนะครับส่วนใหญ่เขาก็กินเพื่อที่จะลดน้ำตาลนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ย เราจะมาขยายพันธุ์ต้นผักเชียงดาด้วยวิธีการปักชำนะฮะ เชียงดาที่ปลูกตรงนี้นี่ ได้ประมาณเกือบปีแล้วนะครับแล้วก็ต้นก็ใหญ่โตมากเลยนะฮะ ก็ถ้าไม่ตัดออกเนี่ยมันก็จะเลื้อยไปยาวเนาะก็ใช้วิธีการตัดแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปปักชำเพื่อเป็นการขยายพันธุ์ก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ง่ายแล้วก็คุณผู้ชมใครก็ทำได้นะครับ เดี๋ยวเราจะตัดให้เหลือแต่ทรงพุ่มเล็กๆนะฮะเหลือเหลือแต่ตอแต่ว่าไอ้ที่มันย้อยพวกนี้ เราก็จะเอาออกหมดเลยนะครับเพราะว่าเพื่อให้มันแตกใหม่แต่ว่ากิ่งพวกนี้ เราก็จะเอาไปปักชำนะฮะ เราก็ตัดเอาแต่กิ่งที่มันเป็น กิ่งเขียวๆเนาะ กิ่งแก่แล้วเราคงไม่ไม่เอานะครับ นะฮะตัดเอาอย่างเงี้ยแหละครับ ดูที่ข้อตานี่นะครับเราจะตัด ตรงนี้นะฮะเหนือข้อตาปุ๊บเพื่อที่จะให้ตรงนี้มันแตก แตกยอดใหม่นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะนี่ นี่นะฮะ ก็ตัดไปเรื่อยๆแบบนี้แหละครับ ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละครับ อ่านะฮะ ก็หลังจากที่เรา ตัดกิ่งที่เราจะนำไปขยายพันธุ์เสร็จแล้วนะครับ ผักเชียงดาก็จะเหลือแค่นี้นะนะฮะเป็นตอแบบนี้นะครับ เหลือที่เป็นตาไว้เพื่อที่จะให้มัน แตกยอดต่อไปนะครับนี่นะฮะเป็นตาแบบแบบนี้นะครับนี่นะฮะ แดดร้อนเลยนะครับคุณผู้ชมก็เนี่ยแหละฮะ ถือว่าตัดทิ้งด้วยแต่ว่าการทิ้งเนี่ย เราเอาไปใช้ประโยชน์ต่อก็คือการขยายพันธุ์ผมว่านี่ไม่ต่ำกว่า เกือบร้อยกล้าแล้วนะครับเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะไป ดูวิธีการตัดสำหรับการปักชำว่าตัดกันยังไงบ้างนะครับเนาะไป <laughs> ตอนนี้เราก็ได้เนี่ยมัดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ กิ่งพันธุ์ผักเชียงดานะครับก็ เดี๋ยวเราจะมาตัด นะฮะตัดกิ่งเพื่อสำหรับการนำไป ปักชำนะครับเข้าใจว่ากองนี้คงผมว่าเป็นเกือบร้อยเหมือนกันนะฮะเนี่ย มาเรามาเริ่มตัดกันเลยครับอุปกรณ์ อย่างแรกก็คือกรรไกรเนี่ยนะครับหากรรไกรดีๆสักอันหนึ่งถ้าไม่มีก็ใช้มีดก็ได้นะฮะ เราก็ตัด เนาะ สำหรับการเลือกกิ่งที่จะนำไป ปักชำนะครับก็ จะมีทั้งเป็นแบบที่เป็น ข้อปล้องที่สั้นแบบนี้นะครับก็จะมีตาอยู่ใกล้กันเนาะ เนี่ยข้อตานะครับข้อตาเพื่อที่จะทำให้เกิดท่อ การเกิดช่อใหม่นะฮะ กับ อีกชนิดหนึ่งก็คือ เอ่อ ที่เป็นกิ่งแบบยาวๆอย่างนี้นะครับที่ห่างกันอย่างนี้นะฮะเนาะ แล้วในหนึ่งต้นมันก็จะมีแบบข้อที่เป็นแบบ สั้นแบบนี้นะฮะ กับยาวๆแบบนี้นะครับ เอ่อถ้าเป็น ถ้าเป็นข้อสั้นแบบนี้นะครับเนี่ย เราก็จะใช้ประมาณ เราก็จะใช้สองข้อนะครับ การตัดเนี่ยเราจะตัดตรง ตรงที่ ใกล้ๆกับตานะครับ เราก็จะเว้นระยะห่างประมาณสองข้อนะครับ นะฮะ ก็จะได้ แบบนี้เนาะ ข้อที่หนึ่งข้อที่สองนะครับส่วนนี้เราจะปักลงข้างล่าง แล้วก็ตัดใบออก ให้เหลือแต่ใบคู่บนแบบแบบนี้นะฮะ ก็ตัดปลายออกนิดหน่อยเพื่อลดการคายน้ำนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะฮะ แต่ถ้าเป็นข้อยาวแบบนี้นะครับ เนี่ยข้อยาวแบบนี้ เราจะ <coughs> ใช้ประมาณ หนึ่งข้อก็คือข้อข้อเดียวเนี่ยนะครับ เราก็จะได้กิ่งท่อนพันธุ์ที่ยาวแบบนี้นะฮะ มีแค่ตาตาเดียวเนาะนี่นะฮะ แล้วก็ใบออก ชุบ นี่ ก็จะได้กิ่งพันธุ์ลักษณะนี้เพื่อที่จะนำไปปักชำนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ต้นพันธุ์นะฮะที่จะ ใช้สำหรับการ ปักชำนะครับ ซึ่ง หลังจากที่เราเตรียมต้นพันธุ์เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ เพิ่มการงอกด้วยการใช้น้ำยาเร่งรากนะครับ ซึ่งก็หาซื้อตามท้องตลาดโดยทั่วๆไปได้นะครับคุณผู้ชม วิธีการ ก็ใช้น้ำประมาณ สองลิตรหรือว่าสอง สองลิตรเนี่ยนะครับ ก็ตีเอาประมาณครึ่งถังที่ผม ใช้ตอนนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ก็ใช้ น้ำยาเร่งรากเนี่ยนะครับ ก็ตีไปปิดฝาเลยเนาะ สองถึง สามฝานะฮะ ผมใส่เข้าไปสามฝาเนาะ นี่ฮะเสร็จแล้วก็คน <laughs> คนที่กิ่งพันธุ์นี่แหละ ท่อนพันธุ์ของผักเชียงดาเราก็คนไป หลังจากที่เรา ได้ต้นกล้าเสร็จแล้วเออต้น <laughs> ต้นพันธุ์เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ นำมาแช่นะฮะโดยนำส่วนที่ เป็นส่วนที่จะปักชำนะครับ แช่ลงไปในน้ำเนาะแต่ว่าเพื่อความสะดวกเราก็ นำเป็นมัดอย่างนี้ก่อน นะก็แช่ลงไปเลยครับ แช่ไว้ประมาณ ตามคู่มือนี่เขียนไว้ว่าแช่ไว้ ประมาณ หนึ่งถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะ ทั้งวันทั้งคืนก็ได้นะครับเนาะ แล้วแต่เวลาที่คุณจะสะดวกนะครับ ตอนนี้เราก็ได้กิ่งพันธุ์ผักเชียงดานะครับ เข้าใจว่าที่อยู่ใน กระบะเนี่ยนะฮะ <laughs> ไม่น่าจะต่ำกว่าร้อยนะครับเนาะ เพราะว่าเยอะมากทีเดียวนะครับก็ แช่น้ำยาเร่งรากไว้ประมาณสัก หนึ่งถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ก็หลังจากนั้น ก็นำลงปลูกแต่ว่าบางคนก็นำไปแช่ น้ำยากันเชื้อราอีกทีหนึ่งนะฮะประเภทไตรโคเดอร์มาอะไรต่างๆอันนี้ก็สามารถช่วย ไม่ทำให้กิ่งพันธุ์เน่าได้เนาะคุณผู้ชมนะครับ ก็แช่ไว้งี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวอีกสักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเราจะกลับมาแล้วก็ จะไปสาธิตการปักชำกันในกระบะเพาะ ที่เป็นกระบะพ่นหมอกนะครับ ตอนนี้ผ่านไปประมาณสามชั่วโมงนะครับ ก็ ผมก็จะนำ ต้น กิ่งชำเนี่ยนะครับมาลงในกระบะเพาะชำเนาะนะฮะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับหมดเลยนะฮะประมาณ ร้อยกว่าต้น ร้อยสามสิบ สี่สิบน่าจะได้อยู่เพราะว่าของเก่าที่ชำไว้เมื่อวันก่อนก็ยังมีนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ นี่ก็เป็นวิธีการปักชำแบบง่ายๆนะครับนะฮะ กิ่งไม้ ดอกไม้ประดับหรือว่า ไม้ที่ทานได้อะไรต่างๆนะครับที่เป็นไม้เนื้ออ่อนนะฮะ โดยเฉพาะที่ผมทำวันนี้ก็คือผักเชียงดา เราก็เอามาขยายพันธุ์ด้วยวิธีการปักชำนะฮะ เดี๋ยวรอจากนี้ไปอีกประมาณสัก สี่สิบห้าหรือหกสิบวันประมาณเดือนกว่าๆเนาะ ก็จะมาติดตามผลว่า รากออกหรือยังนะครับถ้ารากออกแล้วเราก็จะลงถุงเนาะ ลงถุงดำต่อไปนะครับก็ คลิปนี้คงจะแค่นี้ก่อนนะครับเนาะก็เจอกันในคลิปหน้านะครับว่า จะนำ วิธีการทำอะไรนะฮะมาให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันเนาะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ติดตามชมกันนะครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กันด้วยเนาะนะฮะเผยแพร่ เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ให้กับคนอื่นได้รับชมกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ